คักนะครับหมู่บ้าน บ้านท่าโทษ คุ้มใต้บ้านท่าโทษใต้นี่เฮือนหลังนี้คักขนาดนี้ ถือว่าเป็นเฮือนใหญ่เลยนะครับแต่ว่ามันเป็นเฮือนไม้นะแต่ก็ใหญ่กว้างพร้อม กับบ้านหลังนี้เนี่ย สาวเลี้ยงเป็ด <laughs> เพื่อนนึกผู้สาว ครับเกือบเป็ดนะครับเมื่อกี้นี้มาแต่โรงเรียนมาเกือบเป็ด วัยรุ่นนี่โอ้ยรอ วัยรุ่นเก๊กหล่อ อ่ะเอาหาจอดใส่อีก
หาไปทางนี้เลยมีปากไปนี่แหละ
เบิ่งเพิ่นไผหญ้า
มันมีแบบ
บ่ได้เห็นโดนละ
เออ
กำลังไพ่หญ้าบ่นี่
เออพวกเขาไผ่เขาได้ไผ่เขาจับตอก
เออจัดตอก
โอ้จัดต่อ
เออ
เพิ่นไปใส่แล้วพ่อเฒ่า
คนไป
เลาะ
ตัดผมอยู่พูดอยู่เวียดพูด
อ๋อไปเลาะกลางบ้านแล้วเนาะ
เอออยู่พูดแล้วอยู่ยมราชพูดแล้ว
โอ้ยตัดผมอยู่เวียดพุ่น เออ
โอ้
เออละมีไปตัดให้เรา
หญ้าแฝกบ่หญ้าคาใช่ไหม
เนี่ยค่ะ
หญ้าคา
มีเนี่ยแฝก ในบ้านบ่มีเนี่ยแฝก
เนาะ
อืม
แต่ เพิ่นว่าหญ้าแฝกนี่สิทนกว่าหญ้าคาเลยเนาะ
เออ มันบ่มี
ได้บ่2-3 ปีนี่หญ้า
บ่ได้3
คา
ปี 2 ปีสิได้อยู่
2 ปีก็จักเฮียนแล้วเนาะ
เอออย่างเงี้ยแหละ
แต่หญ้าแฝกนี่สิกุ้มดนกว่า
เออมันบ่มีได้ทางบ้านแม่ได้หลาย มีแต่หญ้านี้
มีแต่หญ้าคาเนาะหญ้าแฝกเพิ่นบ่มีเพิ่นว่า โอ้อยากเบิ่งคนไทยกับพ่อเฒ่า
แนวเบิ่ง
เออก็ต้องอยู่เพิ่นไปเรียก
ที่เพิ่นเฮ็ดแล้วนะ
มา
เป็นหญ้าคา
ตัดผมบ่
เอาไปตากให้มันแห้งก็สิถือว่าแล้วเรียบร้อยนะครับ
หาก็ได้สร้างไพ่บ่เนี่ย
โอ้ได้ลายแล้วเด้เฮาสิไปพุ่นแล้วไปบุ้งแล้วเด้
เออ
เบิ่ง
บุ้งเพียงอยู่หน้าพุ่นละ
สุดยอดเลยเนาะบ้านเขาเจ้า
โอ้ยเอาเชือกซักบ่
แล้วก็มีร้านขายเครื่องอยู่ตรงนี้พร้อมน่าจะเป็นร้านเวียดนะทรงแบบนี้
แม่นตอก
บ่แม่นตอกอันนั้นอัน
อืมยาคาเลย
เบิ่งพระเฒ่าเพิ่นไผหญ้านะ
ค่ะบ่แม่นยาแพ้เขาบอก
หญ้าแฝกบ่มีเนาะทางนี้เนาะ
บ่
มีแต่หญ้าคาเนาะ
มียาคาเนี่ยแหละ จะตั้งให้ลงไปอะไรนะ
ไปเด้อก้อย
แต่ว่าเพิ่นว่าหญ้าแฝกนี่ทนกว่าหญ้าคาบ่
เออทนกว่าแล้ว
ใช้ดนกว่าเนาะ
ทนกว่าแล้ว
ใช้ดนกว่า
เออใช้ทนกว่า
แต่ว่ามันบ่
แต่อันนี้มัน เอาไฟมันยังรีบอยู่นี่แหละบ่อยากขัดปานใดให้มันตายก่อนนี่นะ
ตากก่อนบ่
ตากก่อน อันนี้มันเฮ็ดข้าวโพด ให้มุงเที่ยงหน้านะ
หากเกี่ยวมาบ่จักนี่เนาะ
เออ
ยังเขียวอยู่
ยังเกี่ยวอยู่
มุงเที่ยงหน้าเที่ยวมาเลย
ก็เฮ็ดยามมันเขียวจะได้แม่นบ่
บ่แล้วตากแห้ง
ตั้งแห้ยังเฮ็ดบ่
ธรรมดามันตากแห้งก่อน
โอ้
บุไรก็จัก2 อาทิตย์
อืม
ให้มันแห้งก่อน
เอาฟ้าวได้เนาะ เอาไปมุ่งเที่ยงหน้าบ่พ่อเนาะ
เออมุงเที่ยงหน้าเลย
เนี่ย ไผหญ้าเอาไปมุงเถียงนานะ
นี่ก็แถวพี่ก็ยัก เศร้าหลายคนอะไร
สังกะสีมาแล้วบ่นี่
เออ อันนี้พอเท่ามัน เทินอยู่ตลาด
แต่ไผ่หญ้ามันเย็นกว่าสังกะสีเด้
ไอ้
ทั่วแล้ว
เออเย็นกว่าแหละ
มันเย็นกว่า
ยามเอานอนเย็น
สังกะสีฮ้อน <laughs>
สบาย
ส่วนลายเขามักเฮ็ดอัน เที่ยงอัน บอนพักผ่อน
ก่อนมันเย็นเนาะ
มันเย็นนะ มันเย็นเนี่ย ยุงเกิด มุงจากอันหญ้านะ
ถ้าว่าตั้งเฮ็ดบ่ไปใส่เลยนี่มื้อนึงนี่ได้จะไป
สิไฟ
ประมาณสิไพ่บ่
ได้เยอะสิ
มื้อละ10เนาะ
เออ
คือว่าหากเกี่ยวเข้าแล้วนะคือว่าสิไปมุ่ง
โอ้มันบ่ทันมีแต่กี้ก็บ่มี เฮ็ดนาลูกเคยแล้วเขาบ่เคยเฮ็ดแต่เพื่อเป็นนาเฮือ
โอ้มันบ่มีเทียง
เออมีเที่ยง นาลูกเคย เขาป่าหลายปีแล้วแหละ
เฮ็ดไว้บัดนี้
เอาแหละ อยากลูกสาวเอา คนนั่นแหละ เออเอาเฮ็ดเอาเฮ็ดเอา ลูกมาทางไหนนี่เนาะ
เขาอยู่หินบูน
เอออยู่หินบูนนี่เนาะ
บ่เคยมาจักเทื่อเลยครับ
เออ
ผมก็เห็นจักเทื่อบ้านนี่ได้ยินแต่ อยู่หินบูน
โอ้
มาแต่นากายนาตาล แล้วก็เลยมาแวะเลย
เออ
ไปทำอยู่นาตาล
ฮะหลังจากเบิ่งพอเพิ่นสารแล้วเดี๋ยวสิ เลาะเบิ่งหมู่บ้านต่อ มีหยังในมือนี่ มีหยัง เหือบ่มันเฮ็ดได้เหือนี่ เฮ็ดในเบิ่งแหน่ แต่เอาเบิ่งบ่นี่มันเหือให้เบิ่งละ โอ้ มันบ่ไปไกลบ่ แต่เฮ็ดแนวใดเฮ็ดแนวใด โอ้ เหือนะ ประดิษฐ์เอา ใส่โฟมใส่ไม้ ใส่ยาง <laughs> โอ้ ฝนตกนะ ยิบๆๆ อยู่ คักนะ หมู่บ้านสุดยอดเลย เด็กน้อยก็อยู่กับน้ำ ถ้ำเข้าได้อยู่บ่ช่วงนี้ ฮะ บ่ได้ พู้นถ้ำต้องขี่เฮือพู้นไป พู้นไปพู้นนะ โอ้ ร่มรื่นขนาดเนาะบ้าน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตรงผายน้ำนะ หม่องน้ำไหล เบิ่งนี่เพิ่นเฮ็ดฮั้ว เอาเฮ็ดฮั้วนี่ไม้แหลมๆ ไปนี่ โอ้ หลายเติบนะ เฮ็ดหยังน้อ <laughs> มาตอนนั้นยังน้อยกว่านี้เด้นี่ อันนี้เริ่มใหญ่แล้ว ใหญ่แล้ว <laughs> เบิ่งสวนผักลอยฟ้า นี่นะครับ หม่องนี้ก็เป็นหม่องที่เขาอาบน้ำนะ อาบน้ำกะมาอาบอยู่นี่นะครับ บางคนมีห้องน้ำกะอาบอยู่ห้องน้ำ บางทีกะมีห้องน้ำแต่กะมาอาบอยู่นี่ก็มีนะ เพราะว่าเพิ่นกะมาเล่นแบบนี้คักกว่าเนาะ <laughs> แต่เด็กน้อยมาเล่นประจำนะครับ จุด ผู้สาวอันนี้คืองามแท้ <laughs> สาวเสื้อ ชื่อหยังเนาะนี่
ชื่อน้อย
ชื่อน้อย
โดย
สาวน้องน้อยกับสาวหยัง
สาวเอื้อย
หึ
ชื่อเอื้อย
เอื้อย โดย อ๋อ หมู่กันเนาะ
แม่น
โอ้ คักเนาะ เขาเจ้าฮ้องหยังอันนี้
ฮ้องน้ำตาด น้ำตาด
น้ำตาด
โดย
<coughs> เห็นผู้สาวว่าบ่ไป <laughs> เสียงบอก <laughs> อาบน้ำเลยมาอาบอยู่นี่บ่
อืมแล้วก็อาบน้ำหอม
อาบน้ำฮ้อน
น้ำหอมน้ำหอม
อ๋อฮ้อง
โอ้ย
ได้ยินว่าน้ำฮ้อนนะบ่แม่นน้ำฮ้อน
<laughs> ได้
นึ
มาแล้ว
กว่ามันหนาวจนต้องอาบน้ำฮ้อนนะ เข้ามาเป็น10เทื่อหาแต่เจอผู้สาว
ตอนนี้เขาไปเวียงวัดเขาไปเฮ็ดเวียกเลย
ไปเวียงมัด อ๋อ
เฮ้ยผู้สาวบอกครับ
ผู้สาวสองนี่ผู้สาว
เขาช่วงนี้เขาจะไปเฮ็ดเวียกเขาแบบไปเฮ็ดเวียก
อ๋อ แล้วน้องไม่ได้ไปเวียงป่ะสะ
โอ้
อยู่บ้าน แม่นหนังอยู่นั่นน่ะบ่เฮือนนั่นน่ะบ่โอ้เออ
แม่นแม่นแล้ว
สบายดี
หลาย
ชื่อยังนี่แนะนำตัว
น้อย
เอาเดี๋ยวเขาเบิ่งน้ำก่อน เบิ่ง นี่นะ โอ้งามขนาดเลย นี่หนังสักพักเบิ่งเด็กน้อยมาเล่นเต็มเลยมาเบิ่ง